โอ้แม่คนคนงามพี่ขอถามเกิดมาทำไม หุ่นก็เหมือนควายตามวัยแถมยังเป็นกระเทยพ่อแม่มึงมีไหม ไม่น่าสร้างมึงเกิดมาเลย โธ่เป็นกระเทยดูข้างอีช้างหลากมัน
อย่ามาทำปากดีไอ้หน้า ก็เหมือนปลาบูจมูกก็สั้นจูๆมองดูมันลูกไข่ดัน มึงก็รอตาย ไอ้ควายมึงก็งันงัน ตกลงเลิกกันไอ้สันขวานไอ้หน้าส้นมือ
พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์
ไอ้โกหกหลอกลวงมึงมีเมียแล้วมึงมีมึงมีลูกสองลูกมึงอย่ามาโกหกกูมึงมีเมียแล้วมันเรื่องจริง
ไม่ได้พูด
มึงมีเมียแล้วมีลูกสองลูกผู้ชายคนผู้หญิงคนมึงนึกว่ากูไม่รู้เรื่องหรอข่าวมึงดังจะตาย ข่าวมึงดังจะตาย มีเมียดี